ยอดผักมันปูครับ ไปเก็บกันครับ
เรามาเก็บยอดผักไปปั่นกันครับ
ชายาครับ ยอดใบหม่อนครับ นานนานเฉาเวยครับ
ภูขาวครับ ยอดมะขามครับ
มะตูมอินเดียครับ ต้นสูง ลูกยอ ใบชะพลูครับ หอมแบ่งครับ ผักชีลาว ผักบุ้ง ปั่น ผักแพ้ว เอ้า หัวเสือ ยอดหนึ่ง วอเตอร์เคสเขียว วอเตอร์เคสแดง นี่ผัก ผักตีนเป็ดแดง ตีนเป็ดเขียว ล้างเสร็จแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ ทำอยู่ทำกิน chanal นะครับ วันนี้มาทำน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับ ผักในสวนของเราเองครับ จัดเลยครับ สับปะรดครับ หั่นสับปะรดก่อนเลยครับ บ้านสวนชวนทำน้ำปั่นเพื่อสุขภาพกิน ครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ครึ่งหนึ่งก่อนนะ จะเยอะไป ใส่หมดเลยครับ ใส่แกนด้วยครับ ใส่แกนเขาด้วย แกนเขาก็ประโยชน์เยอะนะ แกน สับปะรดใส่ลงไปเลยครับ ใส่ผลไม้ก่อน แล้วต่อไปก็ใส่กล้วยครับ สัก สองลูกพอ สองหรือสามลูกก็ได้ครับเพื่อความหวาน ก็ผักเลยครับ ใส่นี่ก่อนก็ได้ ใส่แต่เปลือกพอ เป็นยอนะ ยอยอยอ ลูกยอครับ ยอลูกยอ ลูกยอ ใส่ไป อู้ผักเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ยา ใส่ไปเลยครับ สดๆนี่แหละ หั่นหน่อยหั่นหน่อย อืม สารพัดผัก ใส่ไปเลยครับ ติดหรือเปล่าเนี่ย ใส่น้ำเย็นนะครับน้ำเย็น ปั่นดูก่อนนะครับปั่นดูก่อนเดี๋ยวมันจะติด ครับ ปั่นดูก่อนนะครับ เอา แล้ว ปั่นดูแล้ว ลืมใส่เกลือนิดนึงครับ เกลือดำ เอ๊ะเรา อะไร เอ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม กิน ทดสอบกินดู โอ้ย ดูสีครับน่ากิน ดูสีน่ากิน เลย ยังเหลืออีกไว้พรุ่งนี้ โอเคครับ